ตอนนี้เราก็อยู่ที่โคลอสเซียมนะครับ ที่กรุงโรม อิตาลีครับ ดูดิ ดูคน คนมากมายมหาศาล
นี่คือการเดินทางครั้งแรกที่ไกลที่สุดในชีวิตของผมครับ กับการนั่งเครื่องที่ยาวนานกว่า สิบหก ชั่วโมง เพื่อบินไปเที่ยวอีกซีกโลกครับ และนี่คือทริปยุโรปครั้งแรกของผมกับเมืองแรกที่เราจะไป นั่นก็คือกรุงโรมประเทศอิตาลีครับ ผมเดินทางจากสุวรรณภูมิครับด้วยสายการบิน เอทิฮัด แล้วมาเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ แล้วบินมาลงที่สนามบินโรม หรือชื่อทางการของเขานั่นก็คือท่าอากาศยานเลโอนาร์โด ดาวินชี ฟิอูมิชิโน ประเทศอิตาลีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ผ่านตมของอิตาลีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินที่อิตาลีครับ ที่โรมนะฮะ ก็ผ่านมาได้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราออกกระเป๋าครับ
มาถึงเช้านี้ครับ เราก็เตรียมตัวนั่งรถไฟต่อไปอีก สามสิบห้า กิโลเมตร ไปที่สถานีโรมเทอร์มินีเพื่อไปกรุงโรม เมืองแรกของเราที่จะไปเที่ยวในอิตาลีนั่นเองครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Santa Maria นะครับ เป็น Osteria Romani เป็นอาหารของโรมันนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตอาหารเช้าของเรา ก็จะเป็นแบบ Orange Juice คาเฟ่หนึ่ง แล้วก็ ครัวซอง
ทริปนี้ครับเราเลือกซื้อตั๋วขึ้นรถ Hop on Hop off ครับเพื่อชมวิวรอบกรุงโรม มันคือรถบัสสองชั้นอย่างที่ทุกคนเห็นครับก็คือแบบเปิดประทุน ใครจะขึ้นไปนั่งชั้นบนก็ได้ รับลมเย็นๆยามเช้าดูวิวไปด้วย หรือจะนั่งชั้นล่างก็ได้ครับ แล้วเขาเนี่ยจะให้หูฟังเรามาให้เราเนี่ยฟังเสียงเพลงคลอๆไปพร้อมกับเสียงบรรยายเวลาแบบผ่านสถานที่สำคัญสำคัญประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะแวะลงตรงไหนเนี่ยก็คือลงไปได้เลยครับ แล้วพอเราจะไปยังสถานที่อื่นๆเนี่ยก็คือเราก็รอรถคันถัดไปที่เป็นแบรนด์นั้นๆที่เราซื้อตั๋วไว้นะฮะ ก็สามารถใช้ คิว อาร์ Code ของเราโชว์กับพนักงานแล้วก็ขึ้นรถบัสไปได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โคลอสเซียมนะครับ ที่กรุงโรม อิตาลีครับ ข้างหลังสวยมาก ก็คือคนเนี่ย คนเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนั่นเองนะครับ ก็จริงๆเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะ เพราะว่า รู้สึกแบบ เฉยๆ เห็นจากในรูปนะ แล้วก็เห็นแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะครับ ก็ ถ่ายรูปข้างนอกดีกว่านะครับ ก็สวยเหมือนกัน ก็ใครที่จะมาถ่ายรูปนะครับ ก็มุมนี้มาถ่ายได้เลยนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูรูปที่เราถ่ายกัน ไป
นี่คือสถานที่แรกของกรุงโรมที่ผมมาครับ และเป็นที่ที่ใครหลายๆคนที่มาอิตาลีเนี่ยใฝ่ฝันและต้องมาเห็นกับตาสักครั้ง นั่นก็คือโคลอสเซียมครับ โคลอสเซียมเนี่ยเป็นสนามกีฬากลางแจ้งใจกลางกรุงโรมครับที่เก่าแก่สุดๆ อายุมากกว่า สองพัน ปีครับ และเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกด้วยครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาสร้างไว้เป็นสนามแข่งขันกีฬาไว้ประลองกิจกรรมต่างๆครับ ทั้งพวก gladiator หรือสัตว์ป่าแบบเดิมพันด้วยชีวิตครับ จริงๆเนี่ยประวัติยาวมาก ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้างในนะฮะก็มีให้เราเข้าไปชมได้ด้วยนะครับ แต่ต้องซื้อตั๋วก่อนครับ และที่สำคัญเนี่ยคนต่อคิวเยอะมาก เรากลัวเสียเวลาไปที่อื่นไม่ทันครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขึ้นชื่อตรงนี้ เพราะว่ามันอ่านอ่านยากนะครับ ก็จริงๆอ่ะคือตอนนี้เรามาจากโคลอสเซียมใช่ไหมที่อยู่กรุงโรมอ่ะต่อไปก็จะไปอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับที่ หลายคนน่าจะรู้จักกันนั่นคือวาติกันนะครับหรือว่าวาติกันซิตี้นครรัฐวาติกันนั่นเองครับก็เป็นแบบแลนด์มาร์คที่ใครที่มาอิตาลีหรือมาโรมเนี่ยก็จะต้องมานะครับคนก็เยอะนะ นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยอุ้ย เห็นแล้วนู่น นี่ทุกคนข้างหน้าคือวาติกันนะครับก็เดินไปอีกประมาณแบบ หนึ่งกิโลครับ <laughs> โอ้ไกลมาก
วาติกันซิตี้ครับหรือว่านครรัฐวาติกัน ถือเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกครับ ตั้งอยู่ภายในกรุงโรมของประเทศอิตาลีที่เรามาอยู่นี่เองครับ ถ้าเดินเข้าไปข้างในครับก็คือสวยมาก แต่ทริปนี้ของเราครับน่าเสียดายเพราะว่าก่อนมาเนี่ยเราจองตั๋วเข้าชม museum ด้านในแล้ว แต่เราจองไม่ทันครับ <laughs> ก็เลยพลาดไป เลยมาถ่ายรูปด้านหน้าแทนครับ ถ้าใครมีโอกาสนะฮะอยากให้ลองเข้าไปเพราะว่าดูรีวิวมาแล้วเนี่ยก็คือสวยงามแล้วก็อลังการมากครับ ตอนนี้เรามาอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของกรุงโรมครับ นั่นก็คือ Spanish Steps ครับ หรือว่าบันไดสเปน ตอนแรกที่ผมเดินมาเนี่ยก็คือยังมองไม่เห็นนะครับว่าเออบันไดมันอยู่ตรงไหน พอมองลงไปข้างล่างเท่านั้นแหละฮะ ก็คือเห็นวิวกรุงโรม แล้วก็บันไดเนี่ยสูงมาก เขาบอกว่าเป็นบันไดที่กว้างที่สุดและยาวที่สุดในทวีปยุโรปเลยครับ ก็คือคนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก
ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงโรมอิตาลีครับนั่นก็คือน้ำพุเทรวีครับ โอ้ ก็คือคนเยอะมากดูข้างหลังนะครับ เพราะว่าน้ำพุนี้นะฮะก็แบบเป็นที่แบบหลายคนถ้ามาอิตาลีหรือกรุงโรมเนี่ยก็คือจะเขาเรียกว่าอะไรต้องมาถ่ายรูปหรือมา เขาเรียกว่าอะไรมาทำกิจกรรมตรงนี้เพราะว่าเอ่อน้ำพุเทรวีเนี่ยคือขึ้นชื่อเรื่องของความสวยงามเนาะเป็นน้ำตกที่สวยงามมากที่แห่งหนึ่งของโลกเลยแล้วก็ต้องมาโยนเหรียญอะ แบบมาที่ฐานแล้วโยนเหรียญแต่ตอนนี้คือ เราเข้าไปไม่ได้นะเพราะคนเยอะก็คงแบบได้ถ่ายรูปเฉยๆนะฮะ
จากข้อมูลครับเขาบอกว่าเทรวีเนี่ยมาจากภาษาอิตาเลียนครับซึ่งหมายถึงการพบกันของถนนทั้งสามสายครับซึ่งเป็นจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่เองครับและเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเยอะมากถ้าจะหามุมถ่ายรูปนะฮะต้องหามุมดีๆเลยนะครับเพราะว่าไม่มีมุมไหนเลยนะฮะที่ไม่ติดคนครับเพราะว่าคนเยอะจริงๆครับ
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไป เดินทัวร์ในกรุงโรมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไปหลายที่มากแล้วก็มีบางที่เนี่ยเราไม่ได้ไปเพราะว่าอ่ะอย่างเราจะเข้าวาติกันจะไม่ได้เป็น museum ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าก่อนที่จะมาเนี่ยก็จองตั๋วแล้วแต่ตั๋วมันหมดก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถไฟไปที่มิลานนะครับเพราะว่าเราจองที่พักสองคืนที่นั่นที่อิตาลีนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่โรมเทอร์มินีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อรถไฟไปนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะกดน้ำครับ ก็ feel แบบ เหมือนอยู่บ้านเราอะ แต่มันก็จะแพงนะดูดิ ถ้าสมมติน้ำเปล่าก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ สามสิบกว่าบาทเออเกือบสี่สิบบาทน้ำน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ที่เมืองมิลานเป็นสถานีรถไฟนะครับ ขึ้นชื่อตามนี้เลย อ่านะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปยังโรงแรมครับก็ไปพักสองคืนที่มิลานนะครับ การเดินทางไปยังโรงแรมช่างยากลำบากเหลือเกิน <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้ว Ibis Style Hotels นะครับ Milano Centro นี่ มาเดี๋ยวเราเข้าไปกัน
ผ่านไปแล้วครับสำหรับวันแรกของเราที่กรุงโรมประเทศอิตาลีครับ จากประโยคกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว ดังนั้นเราก็ไม่ได้เที่ยวหมดในวันเดียวเหมือนกันครับ เพราะว่ามีอีกหลายจุดมากที่ผมอยากจะไปเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยต้องมาเก็บตกแน่นอนครับสำหรับคลิปหน้านะฮะผมจะไปอีกเมืองที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบงานศิลปะและสถาปัตยกรรมมากๆ เจอกันคลิปหน้าครับที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Rhear Oil ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ